ครับก็กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับเคสนี้เป็นตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ เอส นะครับอาการก็คือตัวแบตเตอรี่บวมนะครับแล้วก็ดันในส่วนของตัวหน้าจอมีอาการเปิดอ้าตามคลิปในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาท่านไหนที่มีอาการแบตเตอรี่มันบวมนะครับก็แนะนำให้ทุกท่านนะครับรีบทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับก่อนที่ตัวแบตเตอรี่นะครับจะไปทำความเสียหายแล้วก็ทำให้ส่วนอื่นเสียหายตามไปด้วยนะครับ ครับก็สำหรับขั้นตอนการแกะฝาหลัง Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ เอส ตัวนี้นะครับฝาหลังจะมีลักษณะเป็นฝาหลังชั้นเดียวนะครับให้เราทำการนำในส่วนของถาดซิมออกก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มาทำการค่อยๆแซะแล้วก็นำในส่วนของตัวฝาหลังออกได้เลยนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวฝาหลัง Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ เอส ตัวนี้นะครับฝาหลังมีลักษณะค่อนข้างที่จะแข็งนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ทุกท่านนะครับให้ใช้อุปกรณ์ในการช่วยแกะนะครับ ครับก็ในช่วงนี้นะครับจะมีสายแพรสแกนนิ้วติดอยู่ที่ฝาหลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทุกท่านแกะฝาหลังเรียบร้อยแล้วนะครับอย่ารีบนำฝาหลังหรือว่าดึงฝาหลังออกมานะครับให้ทำการค่อยๆง้างเปิดฝาหลังออกมานะครับลักษณะเปิดก็จากด้านขวามาด้านซ้ายตามคลิปในลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากนั้นให้ทุกท่านนะครับแกะในส่วนของตัวครอบกล้องตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่ในขั้นตอนต่อไปนะครับพอเราได้นำในส่วนของตัวครอบกล้องออกนะครับเราก็จะมองเห็นสายแพรอยู่ตรงนี้นะครับก็ทำการปลดสายแพรสแกนนิ้วออกได้เลยนะครับ ครับก็ความพิเศษนิดนึงนะครับสำหรับตัวแพรเส้นนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นแพรสแกนนิ้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทำหน้าที่เป็นแพรเปิดปิดเครื่องด้วยนะครับถ้าแพรเส้นนี้ขาดนะครับท่านก็จะไม่สามารถที่จะเปิดเครื่องได้นั่นเองนะครับในลำดับต่อไปนะครับก็ให้ทำการไขน็อตที่ยึดในส่วนของตัวครอบบอร์ดออกให้หมดทุกตัวนะครับเพื่อที่ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำครอบบอร์ดออกนะครับก่อนที่เราจะไปเจอสายแพรต่างๆนั่นเองนะครับ ครับก็ให้ทำการปลดในส่วนของตัวแพรแบตเตอรี่ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ทำการปลดในส่วนของตัวแพรจอออกมานะครับก็ถ้าแบตตัวไหนมันเป่งเป่งบวมมากๆนะครับมันจะทำให้มันดันในส่วนของตัวแพรจอเส้นนี้นะครับก็อาจจะทำให้ตัวแพรจอหรือว่าตัวซ็อกเก็ตหน้าจอของท่านเสียหายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ในลำดับต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้ปลดแพรทุกอย่างแล้วนะครับเราก็มาทำการค่อยๆแซะนะครับแล้วก็นำในส่วนของตัวแบตเตอรี่ที่มันมีปัญหาออกมากันนะครับ ครับก็สำหรับความยากง่ายของการนำแบตเตอรี่ออกมาของแต่ละรุ่นแต่ละเครื่องนะครับแต่ละเคสก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับในเคสนี้ลูกค้าอาจจะเคยแกะซ่อมมาก่อนนะครับทำให้ผมนำในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกมาได้ง่ายนั่นเองนะครับก็ในลำดับต่อไปนะครับตัวนี้เป็นแบตที่ลูกค้าทำการสั่งมานะครับก็มีเบอร์โทรของลูกค้านะครับลูกค้าได้สั่งไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับ ก็ในลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการค่อยๆขยับสายแพนะครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับก็ให้มันตรงกับตัวแบตเตอรี่ก้อนเก่านะครับเพื่อที่เราจะได้วางตัวก้อนแบตลงไปได้ง่ายนั่นเองนะครับ ครับก็ก่อนที่ทุกท่านจะทำการวางแบตเตอรี่ลงไปนะครับก็เช็คนิดนึงนะครับว่ากาวเก่านะครับมันมีความเหนียวอยู่หรือเปล่านะครับถ้าความเหนียวมันน้อยนะครับเราก็ แนะนำนะครับให้ทำการติดในส่วนของตัวกาวสองหน้าช่วยประคองในส่วนของตัวแบตไว้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวกาวที่เราแกะออกมาถ้ามันมีความเหนียวเยอะอยู่แล้วนะครับในเคสของ Samsung นะครับก็จะไม่จำเป็นนะครับเรา ที่เราจะต้องติดในส่วนของตัวกาวสองหน้าลงไปนะครับแต่ว่าในเคสนี้นะครับความเหนียวมันน้อยแล้วนะครับผมก็จะใช้กาวสองหน้านะครับช่วยประคองในส่วนของตัวแบตเตอรี่ไว้นั่นเองนะครับ ครับก็ค่อยๆวางแบตเตอรี่ลงไปนะครับหลังจากนั้นก็ไล่กดในส่วนของตัวสายแพต่างๆให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในลำดับต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้ประกอบแบตเตอรี่ประกอบสายแพต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมทำการ test ชาร์จนะครับโดยการเสียบสายชาร์จเข้าไปลองดูก่อนที่จะประกอบส่วนที่เหลือกันครับ ก็ในเคสนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการ test เสียบสายชาร์จเข้าไปแล้วนะครับก็ จะเกะกะนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าตัวเครื่องนะครับผมแกะไว้หลายเครื่องนะครับ ก็ในเคสนี้นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับสถานะการชาร์จก็ชาร์จเข้าปกติดีนะครับเราก็มาประกอบนะครับในส่วนที่เหลือกันต่อไปได้เลยนะครับ ครับในขั้นตอนนี้ก็ใส่ฝาครอบกลับนะครับลักษณะของการใส่ฝาครอบก็จะสอดจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับมันก็จะมีเขี้ยวมีล็อกของมันอยู่นะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการไขน็อตกลับคืนให้หมดทุกตัวนะครับแล้วก็ในลำดับต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้ไขน็อตกลับคืนหมดทุกตัวนะครับอย่าลืมนะครับมันมีในส่วนของตัวแพร power นะครับแล้วก็ตัวแพรสแกนนิ้วอยู่นะครับเราก็ต้องใส่ในส่วนของตัวสายแพรก่อนนะครับแล้วก็ประกบในส่วนของตัวครอบกล้องตามหลังลงไปนั่นเองนะครับ ครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องของตัวแบตเตอรี่มันเป่งมันบวมนะครับก็ในซีรีส์ที่มีปัญหาค่อนข้างบ่อยนะครับพวก เอ ศูนย์ สอง นะครับ เอ ศูนย์ สอง เอส เอ ศูนย์ สาม เอ ศูนย์ สี่ เอ ศูนย์ สี่ เอส พวกนี้นะครับมันจะมีปัญหาในเรื่องของการดันในส่วนของตัวหน้าจอนะครับแล้วก็ดันในส่วนของตัวแพรด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีอาการดันในส่วนของตัวฝาหลังมีลักษณะบวมขึ้นมานะครับก็แนะนำให้ทุกท่านนะครับรีบทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับก่อนที่ตัวแบตเตอรี่นะครับจะไปทำความเสียหายกับหน้าจอหรือว่าอาจจะไปทำความเสียหายกับตัวซ็อกเก็ตแพรต่างๆนั่นเองนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางการแกะเปลี่ยนแบตเตอรี่ Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ เอส นะครับก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับดูรับชมนะครับก็สำหรับท่านไหนที่เพิ่งแวะเข้ามารับดูรับชมภายในช่องนะครับสำหรับภายในช่องยังมีคลิปแนวทางการแกะซ่อมมือถือมากกว่า หนึ่งร้อย รุ่นนะครับแล้วก็มากกว่า ห้าร้อย คลิปให้ทุกท่านรับดูรับชมเป็นแนวทางกันนะครับถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์นะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ